เฮ้ยพี่ โอ้โห พี่มาเงียบแบบนี้ถ้าเกิดผมหัวใจวายไปได้ทำไงครับเนี่ย
เวอร์ พี่เห็นหลับอยู่ไงเลยไม่อยากกวน
ไม่กลัวหรอกครับมีคนคุยด้วยเนี่ยดีจะตายครับ ว่าแต่ พี่จะคุยอะไรอะครับ
แม่พี่อ่ะ เขาให้พี่บริจาคอวัยวะแล้วนะ
จริงเหรอพี่ ดีใจด้วยนะครับผมว่าแล้วถ้าเกิดของกันตรงๆอ่ะน่าจะได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าไม่ใช่ว่าของวันนี้ต้องบริจาคพรุ่งนี้ซะที่ไหนล่ะใช่ไหมครับอีกตั้งนานกว่าพี่จะได้บริจาค แล้ว พี่จะออกจากโรงพยาบาลวันไหนอะครับ
เร็วๆนี้แหละ เราล่ะ
อืมน่าจะเป็นพรุ่งนี้อะครับ
อืม เออ พี่ได้ข่าวว่าน้องฟ้าเขาจะได้ผ่าตัดแล้วนะมีคนบริจาคอวัยวะให้เขาแล้ว
จริงเหรอครับ โห วันนี้นี่มีแต่ข่าวดีทั้งนั้นเลยนะครับ
นะ
อ้าวฟิล์ม ไปเยี่ยมพี่ชายเหรอ
เปล่า ฉันมารับพี่ฉันกลับบ้านอะ คือ ฉันตัดสินใจแล้วนะ ฉันยอมให้พี่ฉันบริจาคอวัยวะแล้วล่ะ
เฮ้ย นายทำถูกแล้วฟิล์ม ถ้าเราสู้ไม่ได้ก็ควรจะให้โอกาสคนที่เขาสู้ได้แทนเราใช่ไหม
คำนี้อีกแล้วเหรอ นายรู้ไหม มันเหมือนกับที่พี่ฉันเคยพูดเอาไว้เด๊ะเลย
จริงเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวดูนี่ อืม
ถึงฉันจะไม่ใช่พี่แท้ของแกแต่ฉันก็รักแกเหมือนน้องแท้นะเว้ย
อันนั้นผมรู้แหละพี่
ดีมาก เพราะวันหนึ่งแกต้องมาต่อยมวยแทนฉัน
ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันสู้ไม่ได้อะ เราก็ควรจะให้โอกาสคนที่เขาสู้ได้แทนเราใช่ปะล่ะ
เฮ้ย ผมชอบคำพูดพี่ว่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยพูดดีพูดดี
ดีมาก
เออนี่ถ่ายวีดีโอกัน ทำหน้าหล่อเลยพี่โอ้โห
หล่อแล้ว
หล่อน้อยกว่าผมนิดนึง
อืม
เฮ้ย เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่เป็นใครอะครับ
พี่ชื่อชิน
แล้ว นี่ผมอยู่ที่ไหนอะครับ
เว้อ พี่เห็นหลับอยู่ไงเลยไม่อยากกวน
ไม่รบกวนหรอกครับมีคนคุยด้วยเนี่ยดีจะตาย ฟิล์ม ทำไม นายถึงยอมให้พี่นายบริจาคอวัยวะเหรอ
ก็เพราะคลิปนี่ไง
สวัสดีครับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้ ก็แปลว่าถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วนะ แต่ก่อนไป ผมก็ทำให้ทุกคนเครียดอยู่ใช่ไหม ที่ผมไปบริจาคอวัยวะแล้วไม่ได้บอกใคร เพราะผมรู้ไง ว่าแม่กับฟิล์มคงไม่ยอมให้ทำ แต่ผมอยากบริจาคอวัยวะจริงๆนะ รู้ไหม อวัยวะของผมอะ สามารถต่อชีวิตคนได้อย่างน้อยเจ็ดคนเลยนะ คุ้มนะ ดีกว่าเผาผมเป็นควันไปเฉยตั้งเยอะ ผมรู้ ว่าผมทำให้แม่กับฟิล์มลำบากใจ แต่ผมตัดสินใจแล้ว ในวันที่ชีวิตผมจบลง ผมอยากจะให้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะถ้าเราไม่มีโอกาสได้สู้ เราก็ควรจะให้โอกาสคนอื่นเขาได้สู้แทนเรา ผมคิดแบบนี้นะ แม่กับฟิล์มเองก็ต้องสู้เหมือนกันนะ จากกันครั้งนี้ใช่ว่าจะไม่เจอกันอีก ยังไงเราก็ยังอยู่ในความทรงจำของกันและกัน
นี่ถ้าไม่ได้นายพูดวันนั้นนะ ฉันคงคิดไม่ได้เว้ย ว่าจริงๆแล้วพี่ฉันต้องการอะไร เฮ้ย มองอะไร อะ
เปล่า แต่จริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าฉันหรอก ที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่าพี่ของนายนั่นแหละ
พูดอะไรของนายเนี่ย
จริงๆนะ จริง
น้องไม่รู้ซะละ เพื่อนพี่เคยเป็นนักชกเหรียญทองของโรงเรียน เบาๆหน่อยนะ
ที่นี่ไม่สะดวก บนเวทีดีกว่า
เจอกัน
หนูขอท้าพี่ ถ้าฟิล์มชนะ พี่ต้องสละตำแหน่งประธานนักเรียนให้หนู
ถ้าปราบภัยชนะ น้องต้องเป็นลูกน้องพี่หนึ่งเดือน
มารีน่าโกรธฉันน่ะ ที่ฉันไม่ขึ้นชก
ถ้าไอ้ฟิล์มชนะ แล้วมันมารู้ตัวทีหลังว่า ไอ้ปราบภัยเนี่ย สมองถูกกระทบกระเทือนอยู่ มันคงจะรู้สึกแย่เนาะ
เลิกชกกับปราบภัยเขาเถอะ
พูดอย่างนี้ ไม่ขอให้ผมล้มมวยไปเลยล่ะ
แล้วเธอไปตกลงอะไรกับมัน
เขาอยากได้อะไรให้ฉันได้ทั้งนั้น
เฮ้ย แล้วถ้ามันขอ
ก็ไม่แน่